สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง FragrancePhilia นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของ Salvatore Ferragamo นะครับ รุ่น Uomo Signature EDP นะครับ ถ้าดูจากขวดแล้วนะครับ ก็ต้องเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายนะครับผม น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวเมื่อปี 2018 นะ Perfumer ก็คือคุณ Alberto Mochila นะครับ ส่วนใน Top Note นะครับ ก็จะมี Italian Mandarin นะครับ มี Pink Pepper แล้วก็มี Grapefruit นะ ถัดมาใน Middle Note นะครับ ก็จะมี Cinnamon ก็คืออบเชยนะครับ มี Cardamom แล้วก็มี Cypress นะครับ ก็คือเป็น พืชตระกูลต้นสนนะ ส่วนใน Base Note ก็จะมี Tonka Bean มี Leather นะครับ มี Roasted Coffee Bean ก็คือเมล็ดกาแฟคั่วเนาะ แล้วก็มี Patchouli นะครับ คือ ขวดนี้นะครับ เป็นขวดที่ไม่มีฝานะครับผมไอ้ตรงนี้คือไม่ใช่ฝานะครับ เป็นหัวสเปรย์คือกดลงไปได้เลยนะครับ นะ คือตอนแรกเนี่ย ผมไม่รู้นะคะว่ามันเป็นสเปรย์ลงไปเลย คือผมคิดว่ามันเป็นฝาเนาะ ผมก็แบบพยายามดึงแบบ เอ๊ะทำไมดึงเท่าไหร่ก็ฝาไม่ออกนะครับ ปรากฏว่าคือมาเจอตรงนี้ครับ มันเป็นรูเนี่ย รูสเปรย์นะครับ คือ ตัวนี้ไม่มีฝา คือเป็นสเปรย์กดลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ คือก็มาบอกกันก่อนนะครับ คือแบบเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่แบบเผลออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปดึงมันมากๆอ่ะ คือไอ้ตัว ก้านสเปรย์ด้านในมันอาจจะหักออกมานะครับผมนะ กลิ่นนี้ฟุ้งกระจายค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยความเป็น fruity นะครับ ที่ ไม่แรงนะ คือ fruity มาเป็นกลิ่นแบบมาเป็นละอองละอองของ fruity นะครับ ตัวนี้ ไม่เปรี้ยวไม่หวานนะครับ เป็น fruity ที่อยู่ในกลางๆ แล้วก็ อยู่ไม่นานด้วยนะครับ fruity ในตัวนี้ หลังจากนั้นเนี่ยถัดมาผมจะได้กลิ่นของความเป็น spice นะครับ ออกแนว มีความเผ็ดบวกกับความหวานหวานนะครับ อุ่นๆนะ คือคิดว่าน่าจะมาจากไอตัว cinnamon นะครับ ที่เป็นอบเชยนะครับ คืออบเชยเนี่ยมันจะให้กลิ่นแบบ อวนๆหน่อย มันจะมีความหวาน มีความอุ่นๆนะครับ เผ็ดนิดๆ เผ็ดแบบ spice นะครับ แล้วก็ เหมือนจะได้กลิ่นของ tonka bean กับกาแฟที่มันอยู่ใน base note ที่มันตีขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ดู กรุ่นๆนะครับ เป็นกลิ่นที่หอมอ่ะ คือนึกถึงกาแฟที่กลิ่นไม่ได้เข้มจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ขมอะไรประมาณนี้ แล้ว มีกลิ่นกรุ่นๆของกาแฟที่ใส่แบบออกแนว มีความ ครีมครีมหวานๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ คือในเนี้ย tonka bean เนี่ยมันทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือ tonka bean เนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะมาคู่กับตัวที่เป็นวานิลาเนาะ แล้วมันจะให้ความหวานนะครับ เหมือนกัน แต่คือต่างกันตรงที่ tonka bean เนี่ยมันจะให้ความหวานแบบ หวาน deep ๆหน่อย หวานแบบออกแนว masculine หน่อยนะครับ จะไม่เหมือนกับวานิลา วานิลามันจะมีความเป็น feminine กว่านะครับ คือดีที่ตัวเนี้ยมีแค่ tonka bean นะครับ มันก็เลยดูทำให้ไม่ดูหวานดู จนเลี่ยนอะไรจนเกินไปนะครับ แล้วบวกกับ cinnamon ที่มันหวานอยู่แล้วหน่อยๆด้วย มันก็ทำให้กลิ่นแบบดูแบบ กลมกล่อมมีความอบอวลนะ แล้วกาแฟที่มันตีขึ้นมาในช่วงแรกๆอ่ะกลิ่นก็ยังไม่ได้ขมด้วยนะครับ กลิ่นเนี้ยพออยู่ไปเรื่อยๆจนถึง base note อ่ะความหวานความอะไรพวกนี้มันจะลดลงมานะครับ จะเป็นกลิ่นที่เป็นของ กลิ่นหนังกับกลิ่นกาแฟที่เข้มขึ้นในช่วง base note นะ คือกาแฟถ้าเป็น base note มาแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะรู้สึกว่ามันจะเข้มออกแนวขมๆหน่อยแล้วมาบวกกับกลิ่นหนังเนี่ยมันจะดูมีความเข้มความ deep นะครับ มันจะเหมือนกลิ่นแบบ หนังสังเคราะห์อะไรประมาณนี้ขมๆนะ กลิ่นมันดูอวนๆดูกลมกล่อมดีนะครับ คือมันเป็นมวลที่ไม่ได้มาหนักๆนะ มาในเลเวลกลางๆนะครับ ไม่เบาเกินไปหรือไม่หนักเกินไป นะครับ แล้วก็ความหวานก็มาใน ระดับที่พอดีพอดีใน น้ำหอมที่เป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ คือโดยรวมมันก็เป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมกลางคืนนะครับ ใส่ไปเที่ยวกลางคืน ใส่ไปสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลุคของผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้จะออกดูเป็นผู้ชายขี้เล่น มีความเซ็กซี่ อะไรประมาณนี้หน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาสะอาดสะอ้าน นะครับ หน้าออกหวานๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ก็เที่ยวกลางคืนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หอมนะครับ เป็น กลิ่นที่แบบถ้าใครอยากได้น้ำหอมหวานๆนะครับ แต่คือคิดว่า เป็นหวานที่แบบไม่ได้แบบหวานมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ ผมก็แนะนำกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอม กลางคืนที่ผมคิดว่าเป็นกลิ่นที่หอมที่สุดแล้วแหละที่ผมมีในกู่อะถ้าเป็นที่เป็น designer brand นะครับ มันดีมากเลยอะแล้วก็ช่วงกลางๆอะที่มันมี cinnamon กับ tonka bean อะผมรู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนพวก ขนมอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นเขาเรียกว่า cinnamon roll อะครับที่เป็นคล้ายๆกับเค้กโรลป่ะที่มันจะเป็นม้วนๆม้วนๆแล้วก็โรยด้วยผงอบเชยอะมันจะมีกลิ่น ทำนองนั้นคล้ายๆอย่างนั้นอยู่นะครับขึ้นมานะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบออกแนวแบบกลัวมองแนวขนมจัดๆอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ หอมนะครับกลิ่นนี้หอมเลยแล้วก็ด้วยความเป็น EDP อ่ะนะมันก็อยู่ได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับกลิ่นนี้ กลิ่น skin scent ก็คือเป็นกลิ่นหนังบวกกับกาแฟนะ ผมก็แนะนำแล้วกันนะครับกลิ่นนี้คืออยากให้ไปลองแล้วกันเพราะว่าผมว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมกลิ่นหนึ่งเลยนะครับคือมันเป็นกลิ่นกาแฟที่ไม่ได้ดูขมดูเข้มอะไรหนักๆคือ ถ้าเปรียบ YSL Black Opium เป็นน้ำหอมกาแฟที่ดีของน้ำหอมผู้หญิงอ่ะตัวนี้สำหรับผมก็ว่าเป็นน้ำหอมกาแฟที่กลิ่นโอเคหรือกลิ่นที่ดีกลิ่นหนึ่งสำหรับน้ำหอมในของผู้ชายเลยอ่ะนะ รู้สึกว่ากลิ่นกาแฟก็จะไม่แรงเท่า Black Opium ด้วยนะครับตัวเนี้ย Black Opium กลิ่นกาแฟจะชัดกว่านี้ด้วย นะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็คงขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ละกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรุ่นตัวนี้ครับที่เป็น Uomo เนาะมันก็จะมีตัวเป็น original อ่ะที่ขวดมันจะ ใสๆหน่อยนะครับมันจะแถบข้างๆเนี่ยมันจะดำทึบๆเหมือนกันแต่คือตรงกลางมันจะใสๆเนาะเป็นน้ำใสๆสีเหลืองๆหรือไงเนี่ยแล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นน้ำสีฟ้าๆนะครับคือไอ้สองรุ่นนั้นน่ะ ผมเคยลองแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าโทนกลิ่นมันเป็นยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้ลอง กลิ่นนะครับก็คือ ที่เคาน์เตอร์มันน่าจะมีวางอยู่นะครับนะก็คือให้เราเปรียบเทียบกลิ่นกันละกันนะครับว่ากลิ่นมันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับแต่ผมว่า เท่าที่ผมจำได้นะผมว่ากลิ่นเนี้ยสำหรับผมหอมที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ